หลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระนครปฐม
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ยกพานไปด้วยจะไปไหว้พระ ยกพานไปลูก
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ สังฆทาน ประกอบด้วยจัตวา ทั้งหลายเหล่านี้
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2569 ทริปนี้ก็เป็นทริปแรกของปี กราบสักการะขอพรหลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระ จังหวัดนครปฐม เสริมสิริมงคล ตลอดปี 2569
มาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน กล่าวคำถวายท่านทั้งหลายว่าลายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เรียนเชิญร่วมบุญกันได้ทางด้านนี้ทำบุญเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเราเองเสริมบุญเสริมทานบารมีให้กับตัวเรานะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
นี่ก็เป็นตลาดสินค้าชุมชนหลวงพ่อสมหวังนะครับ
มอบให้กับผู้ป่วยเหล่านี้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับทำบุญ
ไข่ปลาหมึกร้อนๆ บ้าบินมะพร้าว น้ำ บ้าบินมะพร้าวน้ำหอม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม คลิปที่ผ่านๆมา ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้ได้สมปรารถนา สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ